สวัสดีเจ้า มาถ่ายหิมะเจ้า พายุเข้าเจ้า พายุเข้า พายุหิมะเข้าเจ้า โรงเรียนก็ปิด รถก็บ่มีผ่านเลยเจ้า แม้แต่คันเดียว เพราะเปิ้นกั๋วพายุเนาะ มันจะปิดถนนเจ้า มันลื่น ไปตางใดก็บ่ได้ ผ่อละ งาม ผ่อละ ผ่อมันเกาะนะ โอ้ ก๋างลุ่มก๋างจ้องตวย บ้านมันเปียะเจ้า ผ่อละ ลมขนาดเจ้า ผ่อนะ เกาะต้นไม้ผ่อเด้อ งามงาม เกาะต้นไม้เจ้า ไปไก๋ก็บ่ได้ละ มันจะปิ๋ว <laughs> โอ้ย ต๋าย ต๋าย อันนี้มีตางรถผ่านอยู่นี่ ผ่อละเจ้า เต็มรถผ่อละ หลังรถ ผ่อนักบ่นักผ่อละ ผ่อเกาะดู ผ่อเต๊อะเจ้า หนาวขนาด มันหนาวจะใดผ่อ ต้นมงต้นไม้ผ่อเด้อ หลังคงหลังคาบ้าน นี่บ้านเปื้อนบ้านเจ้า ผ่อเด้อ เกาะกิ่งไม้ ตู้ไปรษณีย์เจ้า ไปตางใดก็บ่ได้ละ ลูกบ่าวก็เลิกโรงเรียนละ ผ่อเด้อ ครูมาส่งเจ้า อุ้ย หนาว ปากสั่นงับๆ แล้วนี่ ผ่อเด้อ หนามาหนา ผ่อเด้อ เปิ้นว่าหลายเซนติเมตรอยู่นะ รถบ่ผ่านเลย เปิ้นหื้อกลับบ้านกลับจองกั๋นหมดละ ไล่นักเรียนกลับบ้านกั๋นหมดกู้คน พ่องก็ทำงาน คนบ้านใก้ก็เยียะก๋านอยู่ รถก็บ่มีละเด้อ รถไฟก็บ่ขับละมั้ง บ่ได้หันข่าวเดี๋ยวนี้ ไปดูข่าวก่อน เนี่ย ถนนมันก็โรยกับเกลือเนาะ โรยกับเกลือเจ้า เดี๋ยวก่อน ก่อน นั่นกิ่งไม้เจ้า ลองเดินไปนู่นผ่อละ จะเดินไปได้ก่อ หนาวอยู่เด้ ลมดู ได้เสียงรถมาละ เสียงรถมาก็ต้องเข้าถนนละ เออ เข้าในบ้านละ กั๋วรถลื่นใส่ กั๋วรถไหลใส่เจ้า ผ่อดู ถนนหนทาง ผ่อเต๊อะเจ้า ว้า ลม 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 ลมแรง เอาเจ้า กวาดถนนเจ้า เอ้ย กวาดให้เข้าในบ้านเลย เดี๋ยวเดินต้องลื่นเลย เดี๋ยวหาของเจอ สามเดินไหน เจ้า ทางเดินนี่เนาะ อ้าว จะเดินไปได้ เอา พอเดินได้ก็เปาะเลย เอาแต่อี้ละเจ้า เอาเถอะ เก็บเด้อ มาเด้อ บอกว่าตรงนี้ โอ้ย หนาว โอ้ย เย็น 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 โอ้ย เย็นมือเจ้า บ่ไหว โอ้ย เย็น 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 หนาวขนาดเจ้า โอ้ หาบ้านเต็มไปหิมะ บ่ไหวละ โอ้ นั่นรถไอ้เกดหิมะ เปิ้นนั่งเหลืองมาพุ่นนะ พร้อมที่จะเกดแล้วเจ้า เอาละ โอ้ แต่อี้ละเจ้า เจ้าเข้าในบ้านแล้วหนาว หนาว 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 ปากก็จะสั่นละ แต่อี้ก็แต่ละเจ้า หนาวเจ้า